หากคุณเคยพบปัญหา AIS Fibre เล่นเน็ตไม่ได้ เน็ตช้า หลุดบ่อย วันนี้ครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาง่ายๆ ได้ด้วยตนเองครับ ในกรณีที่พบปัญหา AIS Fibre ขัดข้องไปชมกันเลยครับ ในกรณีที่ หนึ่ง ครับ เมื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ไม่ได้ ให้เช็คที่ตัวอุปกรณ์เราเตอร์ก่อนนะครับ มี สอง ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ครับ โดยขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจเช็คว่าปลั๊กไฟและสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่หลุดไม่หลวมนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ตรวจเช็คสถานะไฟ หากสัญญาณไฟปกติ จะแสดงไฟขึ้นครบเรียงกันแบบนี้ครับ แต่หากสถานะไฟผิดปกติ จะแสดงสีแดงไม่ต่อกัน หากเป็นเช่นนั้น ให้แก้ไขโดยการถอดปลั๊กออก รอประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วเสียบปลั๊กอีกครั้งเพื่อลองใช้งานใหม่ครับ กรณีที่ สอง สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นเต็ม ไฟสัญญาณที่ตัวอุปกรณ์เราเตอร์ขึ้นตามปกติ แต่ไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ หรือสัญญาณช้าหลุดบ่อย แนะนำให้ปิดสวิตช์ที่ตัวอุปกรณ์ รอประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วเปิดใช้งานใหม่อีกครั้งครับ กรณีที่ สาม หากพบว่าจำนวนขีดสัญญาณ Wi-Fi ลดน้อยลงกว่าปกติที่เคยใช้งาน แนะนำให้ตรวจสอบตำแหน่งการวางของอุปกรณ์เราเตอร์ ว่าวางตัวอุปกรณ์ให้อยู่ในตำแหน่งที่กระจายสัญญาณได้ดี ไม่อยู่ในที่แคบ เช่นหลังทีวี ไม่มีสิ่งกีดขวาง เช่น ผนังทึบ หรือมีกระจกบัง และที่สำคัญเลยนะครับ ในขณะใช้งานเราต้องอยู่ไม่ไกลจากอุปกรณ์เราเตอร์ที่เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ หากตรวจสอบตามขั้นตอนเบื้องต้นแล้วยังพบปัญหานะครับ
สามารถแจ้งปัญหาได้ง่ายๆ ผ่านแอป My AIS ตามคำแนะนำที่หน้าจอได้เลยครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ และก็แก้ไขปัญหาง่ายๆ ได้ด้วยตนเองครับ เมื่อพบปัญหา AIS Fibre อย่าลืมลองใช้กันดูนะครับ